แซบจนชาวเน็ตลืมมองหน้าชุดที่ใส่ล่าสุดของเต้ย ลูกไม้ซีทรู เรียกว่าสวยอย่างต่อเนื่องจริงๆค่ะสำหรับเธอคนนี้เต้ยจรินทร์พรที่เพิ่งจะประกาศคบกับเจโตปนิธินวัสมิตวงศ์พร้อมกับเผยเส้นทางรักในครั้งนี้ว่าเจอกันที่กองถ่ายละครของพี่เคนธีรเดชโดยความรักครั้งนี้เริ่มต้นค่อยๆทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆไม่ได้มีพ่อสื่อแม่ชักโดยบอกความในใจไว้ตอนสัมภาษณ์ว่าประทับใจที่ฝ่ายชายเป็นคนเก่งอยู่ด้วยแล้วสบายใจล่าสุดเต้ยจรินทร์พรก็ได้โพสต์ภาพเสื้อลูกไม้ซีทูที่แซ่บเบาๆค่ะลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวแถมยังโชว์หน้าท้องขาวจั๊วท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากอาทิสวยสุดๆพี่เต้ยทำไมหน้าเปลี่ยนพี่เต้ยน่ารักทำไมน่ารักขนาดนี้หลงไม่ไหวแล้วค่ะเป็นต้นค่ะ